คุณเคยเจอลิฟต์ที่เปิดเองไหมครับ บางคนอาจบอกว่าแค่ระบบผิดปกติ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นทุกคืน เวลาเดิมเป๊ะๆ แล้วทุกครั้งไม่มีใครอยู่ในลิฟต์นั้นเลย มันยังจะเป็นแค่ระบบผิดปกติอยู่ไหม นี่คือเรื่องราวจากหอพักแห่งหนึ่ง กลางกรุงเทพ ที่มีลิฟต์ผีเปิดเองทุกตีสาม และจนถึงวันนี้ ยังไม่มีใครรู้ว่ามันรอใครอยู่ ผมชื่อบอลทำงานกะดึกอยู่ที่ตึกสูงแถวอโศก ช่วงที่ต้องเปลี่ยนที่อยู่ ผมเลือกหอพักเล็กๆ ที่เดินทางสะดวก ที่นี่ไม่หรู แต่สะอาด เงียบ และค่าเช่าถูก ทุกอย่างเหมือนจะโอเค จนถึงคืนที่สาม เวลาประมาณตีสาม ผมตื่นเพราะได้ยินเสียง ติ้ง เสียงลิฟต์หน้าห้องผมเปิด มันไม่ได้แปลกถ้ามีคนขึ้นลง แต่ผมเห็นกับตา ประตูลิฟต์เปิดออก ไม่มีใครอยู่ข้างใน มันค้างอยู่แบบนั้นประมาณ สิบ วินาทีก่อนจะปิด ผมนึกว่าอาจมีใครมากดเล่น หรือระบบลิฟต์ค้าง แต่คืนนั้นผมนอนไม่หลับ คืนถัดมาตีสามอีกแล้ว ติ้ง เสียงเดิม ผมลุกไปดูจากตาแมว ลิฟต์เปิดออกช้าๆ ไม่มีใครอีกครั้ง ผมเริ่มจดเวลาไว้ ตีสามตรงเป๊ะ ทุกคืน วันที่ห้า ผมลองยืนดูจากมุมบันไดแบบไม่ให้ใครเห็น ลิฟต์เปิดออก แล้วผมเห็นบางอย่าง เหมือนเงา เบาบาง เดินผ่านออกมา แล้วหายไปกับมุมกำแพง แต่พอผมรีบเดินไปดู ไม่มีใคร ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีอะไรเลย วันหนึ่ง ผมคุยกับบี เพื่อนข้างห้อง พอผมเล่าเรื่องลิฟต์เปิดเอง บีเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบาๆ พี่ก็เห็นใช่ไหม บีบอกว่าเขาฝันเหมือนกันทุกคืน ฝันว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ในลิฟต์ ใส่ชุดนักศึกษาขาดขาดสีซีดซีด เธอไม่พูดอะไร แค่ยิ้ม แล้วกระซิบว่า ฉันยังไปไม่ถึง สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ ผมเองก็ฝันแบบเดียวกันเมื่อคืนก่อน และไม่มีทางที่เราจะนัดกันฝันแบบนี้ได้ มันเกิดขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ผมเริ่มสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ เลยไปขอพี่รปภดูกล้องวงจรปิด เราเปิดกล้องชั้นล่างตรงลิฟต์ คืนที่ลิฟต์เปิดเอง วิดีโอค่อยๆโหลดขึ้นมา ถึงเวลาตีสองห้าสิบเก้านาที ไม่มีใครอยู่หน้าลิฟต์ ตีสามบงพอดี ประตูลิฟต์เปิดเอง แต่ในกล้องเหมือนมีเงาดำเลือนลาง ลอยผ่านกล้องขึ้นไป พี่รปภพูดเบาๆว่า พี่เคยเห็นในกล้องแบบนี้ แต่ไม่กล้าดูอีกเลย จากนั้นเขาไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย แต่ก่อนผมกลับ พี่แกพูดคำหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ตอนเธอขึ้นมา ไม่มีใครกดลิฟต์นะ ผมลองหาข้อมูลเกี่ยวกับหอนี้ มีคนโพสต์ไว้ในกระทู้เก่าๆ เมื่อ ห้า ปีก่อน บอกว่าเคยมีนักศึกษาหญิงฆ่าตัวตายในลิฟต์ของตึกนี้ เธอถูกทิ้งและไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ในลิฟต์นานแค่ไหน จนร่างเริ่มเน่าเหม็น คนถึงมาเจอ กล้องวันนั้นเสีย ไม่รู้เธอเข้าไปได้ยังไง ไม่มีคนเห็นเธอเข้าอาคาร เธอหายไปจากโลกนี้ เงียบๆ แต่ลิฟต์กลับเริ่มเปิดเองในเวลาเดียวกันที่เธอเสียชีวิต ตีสาม ผมเริ่มได้ยินเสียงในห้อง เสียงจากโถงหน้าลิฟต์กระซิบเบาๆทุกคืน เหมือนใครบางคนพูดซ้ำๆว่า เปิดประตูให้ฉันหน่อย ผมเริ่มฝันถึงเธอทุกคืน เธอยืนในลิฟต์ ยิ้ม และพูดว่า แค่กดฉันให้ที ผมเริ่มรู้ว่า เธอไม่ใช่ฝัน เธอกำลังอยู่ที่นี่จริงๆ และเธอยังไม่ยอมไป ถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงติ๊งหน้าห้อง ถ้าประตูลิฟต์เปิดแต่ไม่มีใครออกมา อย่าเดินเข้าไป อย่ากดลิฟต์ให้ใคร เพราะบางทีมันอาจไม่ได้พาคุณไปชั้นที่คุณเลือก แต่มันจะพาคุณไปอยู่กับเธอตลอดไป นี่คือเรื่องจากช่อง คืนนี้มีเรื่องเล่า ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในความเงียบของตอนกลางคืน